สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีอิสานในบางกอกครับผม ครับมื้อนี้ก็บ่ได้เข้าครัวครับ มามาเบิ่งครับ พืชผักสมุนไพรของบ้านครับ นี่ก็เดี๋ยวสิรอลงหลุมครับ สมุนไพรไทยครับผม เพื่อนๆรู้จักหรือเปล่าครับอันนี้คืออะไร กระท่อมน้อยครับผม อันนี้ก็เป็นจะลงจะลงหลุมเหมือนกันนะเนี่ย ครับจำปาดะ ครับเดี๋ยวรอลงหลุมครับ อันนี้ก็ต้นมะพร้าวครับ ต้นมะพร้าว อันนี้ก็ต้น ต้นหมากครับในต้นหมาก ครับ ครับอันนี้ก็เป็นช่องโคนะครับเนี่ย ช่องโคกำลังออกดอกครับ ตอนนี้อากาศที่กรุงเทพก็เริ่มลมเย็นครับ คูด่างน้อย ครับ ปลูกไว้ครับ เพาะชำไว้สวยๆนะครับ ถ้ามีเวลาว่างเราก็ทำไว้ครับผม นี่ก็ว่านหางจระเข้ครับผม ครับว่านหางจระเข้หนวดฤาษีนะครับ ปลูกไว้สวยงามครับ ครับ ทางมะพร้าวอะไรอย่างนี้เราก็ชำไว้นะครับเนี่ย อันนี้ก็ต้นลำไยนะครับ ต้นลำไย กากมะพร้าวแล้วก็มาทำไว้ได้นะครับ นี่ครับ เพาะชำไว้สวยงามครับผม บรรยากาศบ้านๆในบางกอกครับ ไม่มีอะไรมากมายครับ นี่บ้านเพื่อนบ้านก็จะเป็นต้นมะม่วงต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ใบยะนาง นี่ใบยะนางนะครับ ครับ ใบยะนาง นะครับ ปลูกไว้ชำไว้ ครับ อ่านี่ครับทุกคนครับ นี่ต้นเศรษฐีวิลสันครับ พอดีมันอยู่ตรงกลางแจ้งครับผมก็เลยเอามาที่ร่มครับ นี่ครับ คือจริงๆนะครับเศรษฐีวิลสันนี่เขาไม่ชอบเขาไม่ชอบแดดครับ เขาไม่ชอบแดด ครับเป็น ไม้มงคลนะครับผมครับ อ่าเมื่อกี้ก็ ก็ ดอกก็ออกมาครับผมก็เลยเก็บไว้ครับ ครับ สวยมากนะครับเศรษฐีวิลสัน อันนี้ผมผมลองให้ ให้จุลินทรีย์อะไรเข้าไปอย่างนี้ครับ ครับ สวยมากนะครับผมทุกคน ครับ นี่ นะครับ นี่ก็ต้นช้อนเงินช้อนทองครับ ตัวนี้ฮะ ต้นช้อนเงินช้อนทอง มีสองต้นครับผม มีสองต้น อันนี้ก็จะเป็นผัก ชายาครับ อันนี้ผักชายา ยอดมันก็ผัดน้ำมันหอยครับ ผัดน้ำมันหอยหรือว่า เอามาลวกจิ้ม กับน้ำพริกอะไรพวกนี้ก็อร่อยนะฮะ มี นี่ฮะชายา มะนาวก็จะประมาณนี้ครับมะนาวไม่ค่อยมีน้ำครับ เปลือกหนาครับ น่าจะเป็นพันธุ์ที่ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ ใบมะกรูดนี่ผมเอามาลง มาลงแล้วมัน มันไม่ค่อยงามครับ ก็ เดี๋ยวค่อยๆนี่ไปครับผม อันนี้คือผักพายนะครับ ผักพาย ผักพายกินกับส้มตำได้นะครับอร่อยมากครับผมนี่ผักพาย นี่ครับ มีดอกแหน่ด้วยนะตรงนี้ ครับ อันนี้ครับต้นกล้วยนะฮะ ที่ผมเอามาลงนะครับ อ่าต้นเล็กมากนะฮะพอเอามาลงดินครับ ทุกคนดูดิครับ สวยมากเลยฮะ อ่าไม่รู้ว่าเป็นเป็นกล้วยอะไรนะฮะแต่ว่าพอดีเพื่อนบ้านมาให้ อยู่ในกระถาง ครับ แล้วก็เอามาลงดินสวยมากเลย เดือนกว่าครับ ต้นมะม่วง ต้นลำไยอะไรพวกนี้ครับบัวนะครับ นี่ก็ต้น ต้นน้อยหนาครับ น้อยหนา ทุกคนเห็นไหมอะไรเนี่ยเชอร์รี่ครับ เนี่ยเชอร์รี่นะ นี่ครับ เชอร์รี่ เชอร์รี่ต้นใหญ่มากครับนี่ครับทุกคน นี่ครับเชอร์รี่ ต้นเชอร์รี่ ครับต้นเชอร์รี่ มีประโยชน์มากนะครับเชอร์รี่ อันนี้ก็จะเป็นโกดังผมครับ นี่ครับหลังร้านครับผม ฟืนครับ อันนี้คือฟืนเวลาเราทำกับข้าวครับผม ตุ๋นเนื้อตุ๋นอะไรนี่ นี่ก็ข่า ครับต้นมะม่วง นี่ทุกคน ผมเอามาหน่อเดียวนะฮะ อันนี้เป็นต้นกล้วยที่เรากินกินลำ อ่ากินที่เอาอ่า หยวกกล้วยครับเอามาทำอาหารนะฮะ นี่ครับ เอามาแค่หน่อเดียวนะครับสวยมาก เห็นไหมครับทุกคน นี่ฮะ เอามาหน่อเอามาหน่อเดียวครับ แพร่พันธุ์ดีมากนะครับ นี่ครับทุกคน น้ำหมัก นี่ครับผมทำน้ำหมักไว้นะฮะน้ำหมัก น้ำหมักเวลาใส่ต้นไม้ผสมน้ำนะครับ พวก อ่าก็จะมีพวก กากน้ำตาล พวกเปลือกผลไม้อะไรเงี้ย อันนี้รู้ไหมคืออะไร อันนี้คือว่านไฟนะฮะ กินกับแกงหน่อไม้อะไรพวกนี้ก็ได้ครับใบมันครับ ครับ นี่ก็พลูครับผมพลู อันนี้คือต้นสะเดาครับ นี่ครับต้นสะเดา ต้นสะเดาครับผม เป็นดอกงามนะเวลาที่มันถึงอายุมัน นี่ก็มะม่วงหางมะนาวโหครับ มะม่วงหางมะนาวโหที่บ้านมีสามต้นครับ ครับมะม่วงหางมะนาวโห สวยครับ นี่ก็ ใบเตยในในตำนานครับผม ใบเตยในตำนาน กำลังสวยครับใบเตย ครับใบเตยในในตำนาน ครับ อันนี้ก็จะเป็นพริกขี้หนูครับ เวลาทำกะเพราหอมๆครับพริกขี้หนู พริกขี้หนู นี่ครับทุกคน ผักกระโดนมันเฮาครับ นี่ครับผักกระโดน ครับ อันนี้คือผักกระโดนมันเฮานะครับเลยผักกระโดนบ้านเฮา ครับ อันนี้ก็ต้นขนุนครับ ต้นขนุน ผักชายา นี่ครับทุกคน ใบยะนาง ใบยะนางครับ แล้วก็สวน ใบชะพู ทุกคนอันนี้คืออะไรรู้ไหม อันนี้แหละครับที่ผมลงครับกระท่อมครับ กระท่อมนะฮะเนี่ยที่ผมลงไว้ กำลังเนี่ย เอาตะกร้านี่วางไว้ให้มันบังแดด อันนี้ก็สวนชะพูครับ นี่ครับทุกคนอยากรู้ไหมว่าคืออะไร นี่ครับ ตะลินปิงนะครับตะลินปิง นี่ครับตะลินปิง งามไหมครับ นี่ครับต้นตะลินปิง นี่ครับ อันนี้ก็ผมจะลงชำอีก นะครับ ขนุน เปลือกไข่อย่าทิ้งนะครับเปลือกไข่นี่มีประโยชน์มาก ครับ นี่ทุกคนรู้ไหมคืออะไรมะพร้าว มะพร้าว น้ำหอม กำลังงามกำลังนี่นะฮะ ครับ มีพลูมีอะไรครับผม อันนี้ก็ต้นกล้วยครับ นี่ครับที่ผมบอกว่า ต้นบอนหรือว่าบูนกินได้นะครับผม นี่ครับงามมากเลย นี่ครับ ขึ้นมา ก็จะมีชะอมครับ ประมาณนี้ครับผม อันนี้คือมะกอกน้ำ อันนี้ต้นมะกอกน้ำนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ครับ พืชผักสมุนไพรหรือว่าเพาะไม้ชำต่างๆไว้ดูนะฮะ ครับ หลังจากที่ไม่ได้ไปขายผ้าหลังจากที่ไม่ได้เข้าครัวแล้วก็ มาอัปเดตครับ อันนี้ก็คือมะม่วงหาวมะนาวโห่ครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมครับ ก็ปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินไว้ทานนะครับ ครับผม ครับ คลิปนี้ก็มีอะไรมากนะครับ ครับ ขอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับวิถีอิสาน ในบางกอกด้วยนะครับผม ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยด้วยครับ คลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ครับ สวัสดีครับ